ผมแกจัดการนั่น จัดการเนี่ย
กุญแจกุญแจล็อกบ้านมีไหมน้ำมนต์ ข้างหน้าไหมข้างหน้า ข้างหน้าไม่มี แล้วแล้วทำไม แล้วทำไมตาเดี๋ยวเดี๋ยวตามมาเฝ้าบ้านเอง ตามมาเฝ้าพ่อใหญ่มาเฝ้าบ้านเอง
ผมยังไม่ไปโรงเรียนเลย
ฮะ
ผมยังไม่ได้ไปโรงเรียน
งั้น จะไปหรือไม่ไปถ้าหากไม่ไปก็ ถ้าหากไม่ไปโรงเรียนพ่อใหญ่ก็จะมาอยู่ด้วย
ไม่ไปไม่ได้แล้ว
ไม่ไปก็คงไม่เป็นไรหรือหรือหนู
เออ ผมไป
ไปเหรอ
ผมไปแล้วผมเดี๋ยวเรียนไม่ทันเพื่อน
เอออ่ะไปไปก็ไม่เป็นไร
ไม่เปิดไม่อะไรหรอกว่ามันไม่เปิดก็ไม่มีเลย
ไปไปไปนั่นแหละดีไปนั่นแหละดี
ก็อยู่โรงเรียนเดี๋ยวจะไปเรียน
ไปไป
เออไปดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่ไปส่ง เดี๋ยวพ่อใหญ่ไปส่ง แป๊บเดียว
กลัวไปเรียนไม่ทันเพื่อน
กลัวเรียนไม่ทันเพื่อน ใช่เหมือนโอมมันแหละ
ไม่หกโมงสี่สิบสี่ พอไปถึงเรียนได้
ไปโอมก็ไปลูกไปไปล้างหน้าไป ไปละ
ต้องเรียนที่ว่าเรียน
มันจะ ไม่มีใครมากวน มาเข้ามาในบ้านเรา เดี๋ยวพ่อใหญ่รับรับแขกเอง อ่า ไปก็จะได้เรียนเรียนไม่เรียนก็จะได้ไปพบเพื่อน อ่า มาโอมไปกินข้าวคนมาแต่งตัวมา ร้อนนะ เจ็บขา ครับหอบ
เพิ่นสิขอพบพนักงานสอบสวนช่วงใดล่ะตา ที่เพิ่นคุยกันไว้
อันนี้ตาตายังบ่รู้จักเลยครับ
อ๋อ
ว่าเพิ่นสิเข้าคบพบตอนใดนะ
ครับ
ตายังบ่รู้จัก ตาก็บ่รู้ข่าวมื้อเช้านี่
ครับครับ
<laughs> ตื่นมาว่าสิไปรับพระ เออได้ยินลูกลูกสาวมาแต่ทำงานตั้งแต่ตีห้าวะ ก็เลย
ครับรอ บันทึกแค่ท้ายครับรอบันทึก ตามเครื่อง เออก็รอไปครับ แม่ คุณตาผู้หญิงนิ่มครับหรอครับ
อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวมาคุยอย่างนี้มาเจ็บมันเป็นไร
อ๋อผู้กำกับครับทีนี้ผู้กำกับครับ
ใช่ไหมครับ
ขออนุญาตสอบถามอีกครับผมเพราะว่าไอ้ไอ้ตัวหมายหมายเขาบอกว่าคนบ้าน ก็มีนายพลเป็น เป็นเจ้าของครับพักอาศัยอยู่แล้วตรงนี้เจ้าของบ้านผู้ครองเรือเราเราแค่ว่างหรือว่าไม่อยู่
ไม่ไม่พบเจ้าของบ้าน
อ๋อแล้วตาให้ตาชาญเป็นผู้ใหญ่
เป็นพยานใช่ตาชาญกับผู้ใหญ่นิ่ม ขออนุญาตนั่งแล้วครับคุณตา
นั่งเลยครับ นั่งเลยครับ
ปวดขาแล้ว
ตาก็ปวดขา ตาก็นั่งเหมือนกันนะครับ